คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหนูจิมมี่คุณสนอมสวัสดีค่ะ
คุณยายอุบล
เรียกคุณหนูจิมมี่เลยเหรอ
ค่ะ
คุณยายว่าไงคุณยาย
เป็นแฟนคลับมาหลายปีแล้วค่ะ
อ๋อ
คุณยายว่าอย่างไง
ค่ะ มีปัญหาอะไรคะ
ก็คือว่าจะปรึกษาเรื่องคดีหลานชายอ่ะร่วมกันลักทรัพย์ แต่เขาไม่ได้เป็นคนลักทรัพย์ เพราะว่าเขา เหมือน เพื่อนเขานะคะ เพื่อนเขาชวนไป
โอเคโอเคแป๊บเดียวคุณยายแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ค่ะค่ะค่ะ
ทีมงานต่อสายท่านอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพให้ได้ไหมตอนนี้ต่อเลยนะ
อืมค่ะ
คุณกสินต่อให้ทีครับ ท่าน เรืองศักดิ์สุวารี
ค่ะ
นะครับต่อให้ทีจะได้มาแนะนำคุณยายด้วยเพราะว่าเรื่องของคุณยายเนี่ย คุณยายทักมาทาง Facebook ผมเหมือนกันว่าหลานชายเนี่ยคือเพื่อนของหลานชายไปลักอะไรอะครับ
ลัก บันไดสแตนบันไดมีเนียมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ที่เขาทำ
บันได
อืม
งานทำอะไรค่ะ
ไปลักบันไดไปลักบันไดแล้วหลานชายเราร่วมขโมยด้วยไหม
ค่ะ ค่ะสองตัว ไม่ได้ร่วมเขาไม่ร่วมไม่รู้เลยค่ะ ไม่ได้ร่วมเลยเขาทำงานอยู่
แล้ว
เผอิญวันนั้นน่ะเขาขี่รถไป
อืม
ขี่รถกลับมาจากทำงานหรือยังไงไม่ทราบว่า ทีนี้ไปเจอเพื่อนเขาคนที่ลักขโมยเนี่ยเขาเจอสวนทางกันเขาก็เลย
อืม
อืม
บอกว่าเขาจะของเก่าไปขาย ให้ขี่รถตามเขาไปหน่อยเขารถพ่วงเขาว่าเขากลัวน้ำมันหมดค่ะ
อืม
แล้วหลานชายก็
อืม
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเอาของอะไรของใครไปขาย เพราะว่าเขาไม่รู้ไปขโมยมาเขาก็ไม่รู้ก็เลยขี่ตามไป แต่ทีนี้ว่าขี่ตามไปแล้วคนนี้เขาก็เอาไปขายแต่หลานชายไม่ได้เข้าไปด้วย
อืม
แล้วก็
อืม
เขาไม่ได้เข้าไปแต่ว่า เจ้าทุกข์เขาไปแจ้งความ ว่าเอาของเขาไปขายอะไรอะไรประมาณเนี้ยที่ไหน
ครับ คนรู้จักกันไหมกับเจ้าทุกข์รู้จักกันไหม
รู้จักกันค่ะรู้จักกันเพราะเจ้าทุกข์เขารู้จักกับพ่อของหลานชายค่ะเขาเคย
อืม อ๋อรู้จักกันโอเค
ร่วมงานทำงานพวกงานเหมางานทาสีงานก่อสร้างอะไรประมาณแบบพวกเนี้ยค่ะ
คุณยาย
ค่ะ
เดี๋ยวนะผมเชิญท่าน
ค่ะค่ะ
เรืองศักดิ์สุวารีอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมเข้ามาฟังปัญหาตรงนี้แล้วก็จะได้ชี้ทางออกบอกทางไปนะคุณยายนะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ท่าน เรืองศักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณยายด้วยครับ
สวัสดีค่ะท่านเรืองศักดิ์ค่ะ
ครับ
ครับ
ได้จังหวะที่ท่านจะได้ช่วยอธิบายให้เพิ่มเติมเพราะว่าผมทราบว่าท่านอธิบดีกำลังมีนโยบายเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายไกล่เกลี่ยข้อพิพาทปี
เป็นไงครับ
2562 นะ
ครับ
ในคดีในข้อกล่าวหาที่สามารถจะไกล่เกลี่ยได้คุณยายลูกชายเหตุเกิดเมื่อไหร่ครับคุณยาย
เหตุเกิดเมื่อวันที่5ค่ะ
เดือนธันวาเนี้ยนะ
โดนจับเขาโดนเขาจบวันโดนจับวันที่5 ธันวาค่ะ
คุณยายตอบที่ผมถามก่อนนะสั้นจะได้กระชับลงนะคือ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ลูกชายอายุเท่าไหร่ลูกชาย หลานอายุเท่าไหร่
หลานชายอายุประมาณ22ค่ะ22
22 ปีนะครับคือเพื่อนหลานชายเนี่ยไปขโมยบันไดสแตนเลสนะของเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บ้านข้างเคียงนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไปขโมย
ค่ะค่ะ
พอขโมยเสร็จเพชรก็จะเอาไปขายก็โทรศัพท์มาชวนลูกชายหลานชายเนี่ยให้ไปด้วย
เขาไม่ได้โทรมาเผอิญขี่รถแล้วเจอกันนะคะเจอกัน
อ๋อ
อืมสวนทางแล้วเจอกัน
แล้วก็ตามกันไปใช่ไหม
ค่ะค่ะเขาบอกว่ากลัวรถพ่วงเขาน้ำมันจะหมดค่ะ
โดยคุณยายอ้าง โดยคุณยายอ้างว่าหลานเนี่ยไม่รู้ไม่เห็นนะเอาตามข้ออ้างตรงนี้ก่อนส่วน
ค่ะค่ะ ตามที่เขาเล่าให้ฟังค่ะ
จะจริงไม่จริงนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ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 
ทีนี้ก็ปรากฏว่าถูกแจ้งความเจ้าทุกข์เขาแจ้งความดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โรงพักไหนสภ.ไหน
สภ.แสนสุขค่ะ
แสนสุข
ที่ชลบุรี
บ้านบึงชลบุรีเนาะ
บางแสนไหมคะแถวบางแสน
บางแสนชลบุรีนะ
บางแสนค่ะบางแสนค่ะ
ค่ะ
ก็แจ้งความข้อหารักทรัพย์ทีนี้
ค่ะ
ก็หลานชายก็โดนด้วยใช่ไหมโดนทั้งคู่เลยทีนี้นะ
ค่ะค่ะหลานชายกับเพื่อนเขาก็โดนทั้งคู่แต่เพื่อนเขาปฏิเสธนะว่าเขาไม่ได้คนนี้ไม่ได้ไปเอากับเขาค่ะ
ทีนี้
เพื่อนเขาไม่ได้ไปแค่ชวนไปเป็นเพื่อนกลัวรถน้ำมันหมดค่ะ
อ๋อก็คือ ไอ้คนที่เอาเนี่ยคือเขายอม
แค่ชวนไปขายชวนไปตอนไปขายค่ะ
คนที่รักเนี่ยเขาสารภาพว่าเขารักจริงแต่ว่าเพื่อนที่ชวนไปทีหลังนี่เพื่อนเขาไม่รู้นะ
ค่ะ ค่ะเพื่อนไม่รู้ค่ะไม่รู้
แต่แล้วที่สุดตำรวจทำไงกับหลานชายเราครับ
ก็เขาก็จับไปแล้วทีนี้เขาว่า ลูกชายพ่อของหลานชายเขาก็โทรตามเจ้าทุกข์มา
ครับ
แล้วเจ้าทุกข์อ่ะทีแรกเจ้าทุกข์เขาแจ้งความไว้ก่อนแล้วไงแล้วลูกชายก็โทรตามเจ้าทุกข์มาก็มาไกลมาคุยกันอะไรแต่อะไรประมาณเนี้ยเจ้าทุกข์ก็บอกเขาก็ไม่รู้
ครับ ไกล่เกลี่ยกัน ครับ
ว่าใครเป็นใครเขารู้แต่ว่าของเขาขายอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็เลยบอกว่าคุยไกลเกลี่ยกันว่าเขาจะถอนแจ้งความจะเหมือนเนี้ยไกลเกลี่ยยอมความยอมชดใช้ให้
อืม
ยอมชดใช้ให้แต่ตำรวจเขาบอกว่าไม่ได้ถือว่าเป็นการแจ้งความแล้ว แต่ตำรวจเนี่ย
อืม
เขาเรียกเงินจากลูกชายเรียกเงินจากหลานชายนะ10,000ถ้าจะให้ยอมความมา10,000
ค่ะ อื
แล้วลูกชายเขาบอกว่าเขาไม่มี10,000อ่ะเพราะว่าเขาต้องเงินไว้ไกล่เกลี่ยกับไอ้
ม
เจ้าทุกข์คนนี้
กับผู้เสียหายอ๋อ
แล้วตำรวจเขาก็ไม่ยอม เขาก็เลยว่าทำสำนวนส่งบันทึกประจำ ทำสำนวนบันทึกว่าร่วมกันลักทรัพย์ค่ะ
อืม
แล้วแต่เขาหลายวันนะคะเขาเอาไว้ที่โรงพักหลายวันเขาไม่ยังไม่ส่งสำนวนไม่ส่งศาลอะไรเขา ให้อยู่ในห้องสอบสวนประมาณสัก4 วันค่ะแล้ววันที่9เขาถึงส่งขึ้นศาล เพราะเขารู้ว่าเพราะเราบอกเขาว่ายืนยันว่าไม่มีเงินให้เขานะคะ เขาก็เลยส่งสำนวนขึ้นฟ้องศาล
อืม ไม่มีเงินให้เขานี่คือไม่มีให้ตำรวจใช่ไหมก็เลย
ค่ะค่ะไม่มีให้ตำรวจแต่เจ้าทุกข์ไก่เกลี่ยยอมฟังกันเรียบร้อยแล้วว่าจะชดใช้ให้
ส่งเลยใช่ไหม โอ้
แต่
ค่ะ
อืมและ
ตำรวจเขาไม่ยอมเขาบอกไม่ได้ถือว่าเป็นการแจ้งความแล้วไก่เกลี่ยไม่ได้
อืมแล้วตอนนี้ทั้งคู่ทั้งคู่อยู่
อย่างนี้มีด้วยค่ะแล้วเขาไปที่กล้องวงจรปิดที่ร้านซื้อของเก่าก็ไม่มีลูกไม่มีหลานชายนะมีแต่เด็กคนนี้คนเดียวที่เอาไปขาย
อืม อ้าวคุณยายทีนี้ถามต่อนิดเดียวเหลือท่านเรืองศักดิ์จะได้ตอบเลย
ค่ะ
<coughs> แล้วตอนนี้ทั้งคู่ถูกจับถูกดำเนินคดีศาลตัดสิน
ค่ะ ถูกส่งเรือนจำค่ะ
ทั้งคู่เลย
ค่ะ ทั้งที่หลานก็ปฏิเสธ
แล้ว ส่งเรือนจำส่งแล้วคดีศาลตัดสินไหมวันนั้นที่ขึ้นไปศาลนี่หรือว่ายังอยู่ระหว่างการไต่สวน
ศาลขึ้นไปศาลเขาถามว่าเรียกชื่อว่าใครจะประกันตัวอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาเรียกหลานชายว่าจะประกันตัวไหมแล้วลูกชายอ่ะเขาก็เลยถามว่าประกันเท่าไหร่เขาบอกว่าประกัน
อืม
70,000
อืม
อืม
หลัก
ค่ะ
ประกันเงินสดแต่ 70,000แต่ว่าลูกชายเขาบอกเขาไม่มีตังค์แต่ทนายเขาแนะนำให้ไปเช่าประกันหลักทรัพย์
อ่าโอเค
7,000 บาท
แล้วประกันมาหรือยัง
แต่ต้องมีผู้ค้ำประกันถ้าเช่าหลักทรัพย์ราคา 7,000บาท
ประกัน ประกัน ประกันมาหรือยังครับตอนนี้
ค่ะ
ประกันตัวมาหรือยัง
ไม่ค่ะเพราะว่าเราไม่มีเงินไปเช่าหลักทรัพย์เขาจะเอาคนค้ำด้วยเอาข้าราชการค้ำเอาเจ้าบ้านค้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอเค เอานะคุณยายคุณยาย อ่า คุณยายฟังนะ คุณยายฟังให้มากฟังให้มากก็คือว่าเอาละนี่จะได้รู้ปัญหาไปทีละช็อตทีละช็อตทีละช็อตทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกรมคุ้มครองสิทธิท่านเรืองศักดิ์หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทั้งเรื่องการไกล่เกลี่ยเรื่องการประกันตัวอะไร
ครับ
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะคุณยายครับพอได้ข้อมูลแล้วนะตอนนี้ลูกชายอยู่ในเรือนจำนะลูกชายกับเพื่อนของเขาคดีลักทรัพย์เนี่ยนะบันไดเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะหลานชายค่ะหลานชายค่ะ
เจ้าทุกข์
ค่ะ
เจ้าทุกข์เขาไม่ติดใจเอาความยอมไกล่เกลี่ยชดใช้กันเขาก็จบแต่ตำรวจไม่ยอมจบแล้วก็ทำสำนวนส่งฟ้องส่งไปศาลโน่นนะไปต้องประกันตัวต้องสู้คดีหน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
คุณยายฟังนะคุณผู้ชมฟังนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
ตกลงคดีลักทรัพย์มันไกล่เกลี่ยได้ไหมครับท่านเรืองศักดิ์ครับ
อืมค่ะ
ครับคดีฐานลักทรัพย์เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน6ฐานที่สามารถไกล่เกลี่ย ยอมความในชั้นพนักงานสอบสวนได้นะครับเพราะโทษไม่เกิน3
ครับ
ปีนะ
ครับ
โดยเฉพาะภาค2เนี่ยชลบุรีเนี่ยภาค2เนี่ย ผมรับทราบข้อมูลว่าท่าน ผู้บัญชาการภาค2เนี่ยได้มีแนวทางให้ทุกสน.เนี่ยใช้กระบวนการไกล่เกลี่ย โดยไปจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนอยู่ในสน.ด้วยนะฮะ
ครับ
คือเมื่อเร็วๆเนี่ยนะฮะแล้วผมเองเนี่ยก็ไปพบกับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาแล้ว นะท่านก็เห็นดีเห็นงามด้วยกับการตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนเพื่อจะไกล่เกลี่ยคดีอาญาในชั้นสอบสวน
ครับ
คดีอาญาในชั้นสอบสวนก็คือฐานโทษที่อยู่ท้ายพรบนะครับแล้วก็โทษไม่เกิน3 ปีนะครับอันนี้ก็คดีลักทรัพย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคดีของคุณยายเนี่ยโดยกฎหมายแล้วเนี่ย พนักงานสอบสวนเนี่ยต้องแจ้ง ในเบื้องต้นเลยว่าคดีนี้สามารถไกล่เกลี่ยกันได้จะไกล่เกลี่ยไหมนะครับ
ครับ
แล้วพอไกล่เกลี่ยแล้วในคดีความก็จะยุติคดีอาญาก็ยุติ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันแต่มันเลยไปแล้วตอนนี้ไปถึงได้ยินว่าไปถึงศาลแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรตอนนี้มาแก้ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งนะอันนั้นให้คุณป้าทราบไว้ก่อนนะฮะ คราวนี้มาถึง เรื่อ
นิดเดียวครับท่านครับนิดเดียวครับท่านครับ
ง ครับครับ
โดยผมทราบว่าโดยหนังสือเวียนของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับจะด้วยการหารือกับท่านอธิบดีเรืองศักดิ์ก็คือว่า <coughs> ต่อไปนี้เมื่อมีคดีที่อยู่ในข่ายที่จะสามารถไกล่เกลี่ยได้ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทปี 2562 เนี่ยให้พนักงานสอบสวนร้อยเวรเจ้าของคดีต้องแจ้งสิทธิ์ให้กับ คู่ความ นะผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหาได้ทราบเป็นขั้นแรกด้วยเหมือนกับว่าตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาถูกไหมครับท่านครับมันจะมี ว่าต้องแจ้งสิทธิ์ว่า
คือ
ผู้เสียหายต้อง
ผมไม่ทราบว่าทางตำรวจมีหนังสือเวียนออกไปหรือยังนะครับ
มีแล้วครับมีแล้วครับท่านนะ
แต่ว่า มีแล้วนะครับถ้ามีแล้วก็ต้องเป็นไปตามนั้นเลยครับเพราะว่าโดยพรบได้กำหนดไว้ชัดเจนนะมาตรา 43นะผมจำไม่ผิดนะฮะ
มีแล้วครับว่าต้องแจ้ง ครับ
แต่ว่าเมื่อทางตำรวจมีแล้วเนี่ยก็คนนี้ก็คงเหลือแต่เรื่องการซักซ้อมแนวทางปฏิบัติการกำชับให้ปฏิบัติตามแนวทางที่ทางตำรวจออกแนวทางไว้นะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องควรจะต้องปฏิบัติตามนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ได้ปฏิบัติตามก็น่าเรื่องก็เพิ่งเกิดเมื่อเร็วๆนี้ด้วยมั้งเนี่ย5 ธันวานี้
ใช่วันที่5ธันวาใช่ครับท่านครับมาตรา 43ที่ท่านว่าในคดีที่อาจไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางอาญาได้พนักงานสอบสวนแจ้งให้คู่กรณีทราบในโอกาสแรกว่ามีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางอาญานี่ชัดเจนเลยนะท่านนะ
นะครับ ครับเพราะผม ใช่ไหมครับโอเคครับครับนั่นต้องเป็นไปตามนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าตำรวจแห่งชาติออกหนังสือเวียนตามพรบนี้ด้วยแล้วเนี่ยก็ถือว่าทางตำรวจแห่งชาติก็กำชับตามพรบเรียบร้อยไปแล้วคราวนี้ก็เหลือไปถึงท่าน หน่วยงานปฏิบัติแล้วนะฮะบางทีอาจจะยังสร้างการรับรู้ไม่พอยังไม่ได้
ผู้ปฏิบัติครับ
กำชับกำชากันในทางปฏิบัติแต่ภาค2เนี่ยผมจำได้ว่าภาค2เนี่ยได้ แทบจะ กำชับเรียบร้อยแล้วเพราะเป็นภาคแรกที่ผมรับทราบว่ากระบวนการไกล่เกลี่ยในชั้นสอบสวนเนี่ย
ครับ
ทางผู้บัญชาการภาคเนี่ยได้กำชับให้หน่วยงานในสังกัดนำไปดำเนินการ นะครับ
ครับ
ภาค2ภาค5เนี่ยผมไปพบด้วยตนเองมาแล้วแล้วก็ไปพบท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาเพื่อ
ครับ
ขยาย งานด้านไกล่เกลี่ยเพื่อลดคดีเล็กน้อยเพื่อช่วยพี่น้องประชาชนไม่ต้องมา เสียเวลาไม่ต้องมาทุกข์ใจกับเรื่องจะถูกฟ้องเรื่องความสามารถไกล่เกลี่ยกันได้นะครับ
ครับ
คราวนี้ขออนุญาตอีกนิดนึงผมแถมอีกนิดนึงเรื่องของ ที่บอกว่าค่าประกันตัว 70,000 เนี่ยนะครับคุณบอกแนะนำคุณป้าว่าให้ไปที่ยุติธรรมจังหวัด ลองประสานยุติธรรมจังหวัดนะครับแล้วก็ไม่ต้องประสานเอาเบอร์มาให้ผมดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะให้ยุติธรรมจังหวัดประสานไปนะผมจะประสานยุติธรรมจังหวัดให้เผื่อมันเข้าหลักเกณฑ์ของการ
ครับ
ขอเงินประกันตัวนะครับ ฮัลโหล
ยังสามารถจะกลับมาที่จุดเริ่มต้นว่ายังไกล่เกลี่ยได้อยู่ไหมครับท่านครับในเมื่อผู้เสียหาย
ผมไม่รู้ว่าขั้นตอนไปถึงไหนแล้วนะอันนี้ถ้าเกิดขั้นตอน
อืม
ได้นะครับถ้าคู่ ทั้งพนักงานสอบสวนทั้ง โจทก์แล้วก็จำเลยคุยกันเนี่ยนะครับ นะยังต้องการที่จะประสงค์ที่จะไกล่เกลี่ยนะครับแล้วก็เอาผลของการไกล่เกลี่ยเนี่ยไปสมมุติว่าเรื่องไปถึงศาลแล้วนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะก็ไปแถลงศาล นะฮะอันนี้เนี่ยในชั้นของสอบสวนเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยมีเรื่องนี้เข้ามาให้เราดำเนินการแต่ผมเชื่อว่าดำเนินการได้นะครับ อันนี้ก็ยังอยากให้ เดี๋ยว คือถ้าจะให้มันเป็นรูปธรรมเนี่ยนะฮะผมเองก็จะประสานที่ทำจังหวัดให้ไปตามเรื่องนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เชื่อว่า เรื่องนี้เนี่ยทางนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านชัดเจนว่า แทบจะบอกว่าท่านอยากให้เป็นของขวัญปีใหม่กับพี่น้องประชาชนด้วยในเรื่องนี้นะครับ เราก็เหลือแต่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของการ
อืม
กำกับ แล้วก็การทบทวนซักซ้อมการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ว่าเรื่องอย่างนี้คดีอย่างนี้นะ 5-6 ฐานนี้นะครับ
ครับ
ก็ขอให้ใช้กระบวนการแจ้งสิทธิ์ให้ผู้ทั้งคู่ทราบนะครับเพื่อดำเนินการกระบวนการไกล่เกลี่ยกันครับ
ครับ ซึ่ง
ค่ะ
จริงๆเรื่องการไกล่เกลี่ยเนี่ยมันเขาเจตนาเขาว่าไม่ต้องไปฟ้องไปร้องกันใช่ไหมครับท่านครับลดปัญหาลดความขัดแย้งอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
อืม ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ก็คือว่าอยู่ที่ขั้นต้นเนี่ยขั้นพนักงานสอบสวนขั้นตำรวจขั้นอัยการอยู่ตรงเนี้ย
ถูกต้องครับ แล้วฟังเรื่องเนี่ยเหมือนกับเจ้าทุกข์เนี่ยเขาก็ไม่ติดใจแล้วด้วยนะฮะถ้า
ไม่ต้องยังไม่ต้องไปศาล ไม่ติดใจพร้อมไกล่เกลี่ย
อืม
ใช่ครับใช่
แต่ตำรวจดันไม่ยอมจะเรียกเงินเขานี่ถ้าคุณยายพูดไม่ผิดนะก็คือว่าถ้าจะยอมก็จ่ายเงินมา10,000 บาทแล้วก็โอเคไกล่เกลี่ยกันยอมกันตาม
อืม
ครับ
กฎหมาย
ค่ะ
อันนี้ปัญหาก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับ
พอเขาไม่มีเงินพอเขาไม่มีเงินให้ปั๊บก็กลายเป็นว่าเอาเข้าไปขังที่โรงพัก แล้วก็ส่งฟ้องศาลส่งไป
ครับ
อืม
ศาลผมเข้าใจว่าส่งไปศาลน่าจะอยู่ในขั้นตอนของการต้องส่งเพราะว่ามันเลยกำหนดการควบคุมตัวที่โรงพักใช่ไหมครับท่านนะ
นี้ก็เป็น ครับ ครับ ครับใช่ครับใช่ครับพอโรงพักก็อยู่ได้48ชั่วโมงคราวนี้เรื่องอย่างนี้เนี่ยผมว่าถ้าผู้บังคับบัญชาได้รับฟังเรื่องราวแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าก็
ครับ
เดี๋ยวท่านก็คงจะช่วยกันตรวจสอบเรื่องนี้นะครับโดยเดี๋ยวทางผมเนี่ยนะเดี๋ยวทางพี่หนอมขอเบอร์คุณป้านะให้ผมนิดนึงผมเชื่อว่าเพราะภูธรภาค
ครับ ครับ
2เนี่ยชัดเจนมากนะฮะว่าดำเนินการเพียงแต่วันนั้นผมไปไม่ได้เพราะแล้วก็น่าจะมอบให้ท่านรองอธิบดีเนี่ยไปร่วมงานเรื่องของการ
ครับ อืม
จัดตั้ง สนับสนุนเรื่องการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในชั้น
ครับ
พนักงานสอบสวนนะครับ
ค่ะ
ผมขอเบอร์คุณยายทีครับคุณยายเบอร์อะไรครับคุณยาย
ได้ค่ะ ค่ะ 085 ค่ะพี่หนอม
085 ค่ะ
ค่ะ
085
094ค่ะ
094
3580ค่ะ
3580นะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวท่านเรืองศักดิ์จะให้เจ้าหน้าที่ของท่านติดต่อประสานงานไปประสานกับทางโรงพักเพราะว่า
คุณยายชื่ออะไรนะครับ
ยายอุบลครับ
อุบล
อุบลแล้วหลานชื่ออะไรฮะขอ
คุณยายอุบลศิริรัตนพงศ์ค่ะ
หลานชายชื่ออะไรนะ
ชื่อชินภัทรค่ะ
ชินภัทรนามสกุลอะไร
ค่ะ ว่าไงคะ
นามสกุล
สิริรัตนพงศ์ค่ะ
สิริรัตนพงศ์นะ
ค่ะค่ะ
อายุ22ปีนะครับ
ค่ะ
โรงพักสภ.แสนสุขนะครับ
แสนสุข
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับจังหวัดชลบุรีเพื่อ
แสนสุขชลบุรีนะครับโอเค
แสนสุขชลบุรีซึ่งผมเข้าใจว่าเรื่องนี้มันยังไม่จริงๆก็ยังไม่ได้ศาลก็ยังไม่ได้ไต่สวนน่าจะเป็นการขออำนาจฝากขังต่อศาล
ที่บางแสน
ดีครับเดี๋ยวตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็ประกันตัว
ค่ะ
แล้วก็
ยังไกล่เกลี่ยได้อยู่ในชั้น
เดี๋ยว ครับ
ครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวตามเรื่อง
ก็เดี๋ยว
นะคุณ
ให้
ผม เรียนคุณถนอมนะครับนี่ผมให้ทีมงานเนี่ย คอยเฝ้าดูรายการของพี่ถนอมด้วยนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวก็ผมจะได้ทดสอบว่าลูกน้องผมดูอยู่หรือเปล่า
ครับ
นะก็ยินดีนะครับขอบคุณคุณถนอมนะครับที่ให้โอกาสกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพมาช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนก็
ได้ค่ะ
ครับ
ช่วยกันครับนะฮะช่วยกันหลายๆช่องทางขอบพระคุณมากครับ
อันนี้โดยตรงเลยท่านครับเนาะในการ
ค่ะ
ครับครับใช่ครับ
ไกล่เกลี่ยแล้วก็การประกันตัวที่กรมดูแลตรงนี้อยู่นะครับเดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากับท่านอีกทีหนึ่งแล้วก็คุณยายนะท่านรับเรื่องไปเดี๋ยวจะประสานกับทางโรง
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
พักท้องที่นะคุณยาย
ครับ
ได้
ครับผมเดี๋ยวคืบห
ค่ะ
ครับ
น้ายังไงเดี๋ยวติดตามต่อขอบพระคุณท่านเรืองศักดิ์สุวารีครับท่านอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพแล้วก็คุณยาย
ครับครับขอบคุณครับขอบ
ขอบคุณมากค่ะ
อุบลนะยาย ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านเลยนะคะ